สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ Survival ใน Roblox
สวัสดีครับฟู คุณเจอชื่ออะไรครับ ทำอะไรคนเดียวตรงนี้ครับ
จะมายึดเมือง
มีอะไรช่วยไหม
มีช่วยเป็นกระสอบทรายให้กูดิแซด
โอ้ ช่วยดิครับฟู ขออนุญาตพูดหาฟู โอ
ได้นะ
้
รอเยี่ยมึงเห็นนี่กู
โอ้ คุณเธอจะไปไหนครับ
ตีเมืองก่อนตีเมืองก่อน
ให้ผมช่วย อ๋อได้ครับฟู ตีเมือง โบ๊ะชนเมืองแม่งเหรอ ดำผุดดำว่าย นี
ไม่มีใครมาเลยนะ
่
ไม่เกรียนดีกว่าตัวใหม่ๆ
ใช่ตัวเอง
ไปหาคนดีกว่าไหม
เอาละคุณเธอครับ เกาะนี้เราไม่มีใครอยู่แล้วเราไปหาล่าคนดีกว่านะ
ไป
สวัสดีครับวันนี้ผมมาเล่น Kaiju Kingdom
แค่ชื่อเกมมึงก็ผิดแล้วนะ
เฮ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ
กูจะกระโดดกูผิดกูตาผิด
สภาพ ดำครับคุณเธอไปไหนผมไปนั่นนะครับ
ไปหาเหยื่อก่อนดิ
นี่โดดไปโลมาด้วย
ไหน
โดดไปโลมาด้วยประเด็นน่ะ เนี่ยโอ้ เห็นไหมข้างหลังน่ะโดดไปโลมาน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เอ้ยไอ้เหี้ย
โดดไปโลมาโลมา บุ๋ม บุ๋ม
น้ำเขามีไม่ว่าไม่ได้ไม่ให้กระโดด
โอ้โห
เมือง
ดุ๋ม
อะไรเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเมืองด้วยนะ โตเกียวไปโตเกียวเดือดแน่นอน
เอาละถิ่นนี้ใครคุมถิ่นนี้ใครคุม
ยาคุมมันนี่ลกไปหมด
เคลียร์ทางเนี้ย มีไฟไหม้แถวๆนี้ย่อมมีการต่อสู้เกิดขึ้นที่แล้ว
นี่ข้างหน้านี่
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ย ไอ้น้อยมันกระโดดได้เหรอวะ ตัวกูมันกระโดดไม่ได้วะเนาะ
ทำดูสิ
ฮะ
ไม่งัดขึ้นงัดลงอ่ะ
โอ้ กูเข้าใจไหมล่ะ
<laughs> บุ๋ม
ตัวแม่งผี มาเจอแล้วน้อยอุ้ย
ตัวบักเก้กเลยแม่งโดดจากสูง
ไหว เปล่า เราไปทำเนียนก่อนพี่น้อยเราทำเนียนก่อน เราต้องไปแบบเป็นมิตรก่อน
เนียนยังไงฮะ
เป็นรถถังมาเต็มเลยวันน้อย เดินมาเดินมา ขยับไป
ชวบ
เดี๋ยวรถถัง
โอ้ยเอ้ยมันยิงมันยิง
ปั่นรถถังนี้นะ
เดี๋ยวกันจัดรถถังนี้
เราจะเปิดยังรอเรื่อยก่อนดิให้เราเรื่อยก่อนนะ
เรื่อยไหน
เลือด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 
อ๋อแค่นี้ก็พอละ โอ้ย เตะกันทำไม
แปลงร่าง ไม่บักแล้วไม่บักแล้ว
อืม
เพิ่มเลือดนะ โอ้เปิดโหมดนะเปิดโหมด
ชนชน โอ้โอ้ไหนไหน
ตาวิกใส่
ไปไป
เอาแมงมุมก่อนนะแมงมุมก่อนมันยงเย่งใช่ปะ
เฮ้ยเจอแล้ว เจอสกายล่าแล้ว ลงมา
ดำลงน้ำไปเลยน้อย
ได้งานนี้จัดให้ อยู่คนเดียวเหงาไหมฮะ บุ๋มแล้ว อะตอมิกพร้อม จี กลายเป็นกุ้งสุกเลยนะ
น้อยไปเร็วไปแล้วน้อยมันไปแล้ว
ไล่ครับไล่ไล่ ไล่สุดไล่ไล่ไล่สุดไปแล้วตามไปอยู่
ยี่แมงมุมแมงว่ายน้ำวนเลย ไปบา ไปบาโลมา
อืม
ไปบาโลมาน้อย
คุณเดินไปไหนบอกไปนั่นแหละ อืม
โอ้ยเหี้ยแมงมุมแม่งเร็วเกิน
อ้าวหนีไปได้เหยื่อของเรา
ไม่มีใครตีแล้วนะมาตีกันเองดีกว่า
รายต่อไป อื
ไปอยู่มึงไปอยู่สะพานนู้นไหม
ม
น้อยมาบัว
อืม เปิดก่อนได้ปูด
เ
นั้น อืม
เต็มเต็ม
อืมฮอนคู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 
ตายไปซะ
โอ้เจ็บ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  พี่ชายใจเย็นพี่ชาย
โอ้กะโหลกแตก
น้ำน้ำน้ำ
ไปไหน
น้ำน้ำแตกเลย
นอนพับเพียบสวยดีนี่
เดี๋ยวมาใหม่
ตัวเขียวนะตัวเขียว
อืม
ไอ้น้อยนี่หน้าเหมือนมึงเลยว่ะญาติมึงแน่นอนเลยน้อยเอาญาติมึงก่อนเลย
โตเกียว หึ เฮ้ย นิสัยไม่ดี
มึงเป็นญาติกันใช่ไหมฮะ
เล่นยันญาติเลย อืม อ่า ไล่ยันน้ำกันเนาะ
นี่ใครเนี่ย
มานี่มันอ้อมแล้วอ้อมแล้วอ้อมแล้วคนช่วย ผมเอง
ปล่อยเข้าไป
คนช่วย
น้อยหัวกูติดเหี้ยหัวติด
เอาติดไรติดไรติดไร ล้มแล้ว ล้มล้มแล้วซ้ำล้มแล้วซ้ำ ล้มแล้วซ้ำ
ไอ้เหี้ย
อืม อืม ล้มแล้วซ้ำอืมเฮ้ยบ้าเหรอบ้าเหรอ
บ้านเดี๋ยวเรา
อืมลามฮอนคูฮอนคู ขับรามแป๊บ
ไม่กลัวไม่กลัว
เฮ้ยลุมมันเราเป็นพวกเดียวกันลุมมันเลยลุมเอลหุ่นกระป๋องได้เลย ลุม ช่วยกันโดยไม่นัดหมายขวิดแล้วนะ จนตึก เอ้ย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  เออแตกอยู่แล้ว เดี๋ยวอัปเกรดตัวมาก่อน
ลงไปดูตลาดแล้ว
นั่นครับ
ที่มีญาติเยอะแล้วโหด แล้วแบบมึงจะเอาอะไรกับตัวเอง มึงเขาเรียกว่าโดดไม่โดด
กุ้งงานนี้ซื้อกุ้งมาเล่นดีกว่า
อืม
กุ้งไหนกุ้งนี้ไง เดี๋ยวดำมา
ยังร้องได้อยู่ไหมทุกวันนี้
ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ยร้องได้ร้องได้
<laughs> ใหญ่
นี่บินมาเลยกุ้งบินมาเลย เออโดนไล่พ้น
อยู่ไหนน้อย
เดี๋ยวบินไปหาโตเกียวเอง
แล้วหมอกอะน้อยปิดหมอกได้ไหม
มัน
โอ้ยนั่นมึงแน่เลยน้อย แล้วกูจะไปถึงมึงยังไง
หืม
สูง
บินไปหาเนี่ย แล้วโตเกียวมาไหนเนี่ยอ๋อนั่นไงเห็นนะ อ๋อติดลมบน อ้าวปิงมันทำให้ผมติดลมบน
อะไรแน่น้อยไอ้ที่นี่มัน
หืม
มูชิคิงมาน้อย
กุ้งไงลูกชิ้นกุ้งเหรอไม่ใช่ป่ะ หืม ลูกชิ้นกุ้ง
ไอ้น้อยมึงบินเลยไปไหน
มาแล้ว หืมยกหลังผมเหรอ
เออ
ไหนวะ
<laughs> มึงกลับมา
ไม่เห็นมีเลย
ไอ้เหี้ยมึงบินเลยใช่มึงแม่พี่เป็นเหมือนด้วงอ่ะ
เออด้วง
เออมึงบินตรงไปไหนมึงกลับมา
มันคือกุ้งไม่ใช่ด้วง
ไอ้เหี้ยตาถั่ว
รอที่เรือ รอที่เรือต่อยที่เรือเนี่ยเรือที่คลองก็จะได้ต่อยกัน
เออ เดี๋ยวกูไปแบบปลาโลมา
อืม <laughs> กุ้ง กุ้งนี่โคตรตลกเลยกุ้ง มุดเรือรอแล้ว
ไอ้น้อยไอ้เหี้ยหัวมงเรือไอ้สัส ตูดมึง ไอ้เหี้ยนอนแผ่กันเลย
เฮ้ยผมไม่เห็น พี่อ่ะพี่ไม่หายตัวแล้วไงนะ
มึงอยู่ไหน
ผม วนอยู่เนี่ยเดินวนอยู่เนี่ย
ก็มาโตเกียวมึงอยู่ไหนเอากูเห็นมึงละเรื่องไม่ใช่
เรืออยู่เรือ
มึงเห็นแมงมุมไหม
ไม่เห็นเลย
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ก่อนไหน
ตลกว่ะ ผมอยู่เรือพี่
นี่กูก็อยู่เรือมึงอยู่เรือไหนมึงอ่ะ
เรือ เรืออยู่ตรงเกาะแอด ไอฟลอริดา เป็นหลงตัวจะรั่ว
มาตรงโตเกียวมาตีแมงมุมดีกว่าเอากูเนี่ยอยู่หอยเอากูรู้แล้วกูรู้แล้วมึง
บินมาแล้ว หืมบินแล้วตอนนี้
กูรู้แล้วนะ นั่นน่ะกูเห็นมึงแล้ว เนี่ย
อืมเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้มีสองที่ไอเวน
โหม่งแม่งเลย
ลงมานี่มึงลงมานี่ไอ้เหี้ยไปไหนไปไหนไปไหนไปยังไม่ยาก
อืม หมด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 โอ้โหโดนตีโคตรมัน หมดแป๊บ อืม
ไปให้มัน
ทำไมมาโรงเรียนสายฮะ อืมอืม นี่นี่นี่ของพี่มัน
ไปแอบซื้อแพมเพิร์สอยู่ใช่ไหม
อืมอืม เฮ้ยพ่นน้ำแสงไปด้วยเหรอเนี่ย ช็อตสิครับรออะไร
ของเยอะจัง
อืมอย่าลงตัวเองมากนะ อืม เอ้ย เออ โอ้โห เขาดีโดเขายาวกว่า จนไหมไม่มีอะไรซื้อเลย
ไปเปลี่ยนตัวดีกว่านะเปลี่ยนตัว
เฮ้ยตัวยังได้หว่าไม่ได้จน
กูมาทำอะไรที่นี่วะน้อย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
มาย้อนรอย Roblox ใช่ไหม
อืม
เอาหมีนะ แมงมุม40,000เฮ้ยไม่ใช่แมงมุมเอ้ยแมงมุม
อืมความจริงมันคือหมึก
มันคือหมึกก่อนนะ
อืม แต่มันคือแมงมุมในสายตาเรา
ใช่หรอวะ หมึกแคว
อืมใช่
กูเชื่อมึงแล้วกัน
เอ้ย หมึกก็คือหมึกสิ เห็นไหมหนวดมันอ่ะ
ปูไปนะ
มันเอาไว้พันตัวเหยื่อ
ไม่มีตังค์
หมึกยักษ์หมึกปีศาจ ใช้หนวดพันตัวเหยื่อ
อุ้ยไปนี่ดีกว่า ไป อาจจะมันวันที่คิด
โอ้ยซื้อไม่ได้อ่ะ
อยู่ไหนก่อนไหน
ผมจนพี่
น้อย
ยังไม่ได้เลือกเกาะเลยอ่ะ เอาเป็นว่าสัญญาแล้วกันสามคน
สัญญาไปสัญญา โรงพยาบาลบ้า
ส่วนที่สัญญา <laughs> ตุ่มมาแล้ว
มา ดู
เฮ้ย เจอเอี่ยนด้วยพี่ผมเจอเอี่ยนด้วย
ไปเนี่ยกูเป็นนกเนี่ยนะข้างขาวเนี่ย
จุด โอ้โห จี๊ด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 อื้อหือย่างเอี่ยนสดๆร้อนๆนี่มันไอ้ปูนี่คุ้นๆเหมือนในเรื่องเบนเทนเลย
อย่างนี้แบบ
เป็นไงอุ้ย กูนี่ไม่ธรรมดา ต้องมุดดินไปหากันแล้ว
โอ้ยเฮ้ย
ทวารหนัก ตูมเอ้ยความ
ตายแล้วตายแล้ว
อืม
ไปนี่ดีกว่านะ
จัดไป น้องชายอยู่คนเดียวแหละน้องชาย
จะไปน้องชาย
อืม
โอ้ยติด
สดสดนะติดคือติดคือย้ำย้ำติดคืออะไรย้ำ เอาดิเอาดิ
ยิงยิง
ควรเปล่า อืม
ใช่
อืม
อันนี้น้อยนี่หว่าไอ้เหี้ย
<laughs> อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่ะ อย่า
โดนโอ้ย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  อ่อนแอเหลือเกิน อยากซื้อหมึกอ่ะ
ไปเข้าใจ
อืม
เฮ้ยเปิดหมดก่อนดิ โอ้ยน้องไม่รอดป่ะนะ
อืม
เก็บตังค์ซื้อไอ้ตัวนู้นทีเดียวดีกว่า เนี่ย
เก็บตังค์ซื้อไอโฟน
มอสแมน เอสเปรสโซ่เอสเปรสซี่ <laughs> ชื่ออะไรวะ
ไคซูอยากใช้ไอโฟน เก็บตังค์ซื้อไอโฟนไคจู
<laughs>
ว่าไข่ว่าข้างบนนะฮะ โอ้ยโดนโฉบแล้วโดนโฉบแล้ว หนีแล้วหนีแล้ว
เอาเป็นซัมซุงอาม่าไปก่อนได้ไหม อยู่ที่ไหนนะ
มากำลังไปหาโตเกียว
โตเกียวนะ
ไปรอกันที่เกาะ ชาบันดี้
อีก20 ปีเจอกัน
<laughs> หมุม ไปท่าไปนางเอท่าโลมา อืม
อยู่ไหนนะอยู่ไหนมาสู้กูในสะพานืนี่ไปเราจะปิดคลิปกันละ
อ ม สะพานอะไร
สะพานโตเกียวว่ะ
มันต้องเรือเท่านั้น
มึงคิดว่าเป็นสะพานโกลเด้นเกตหรือไง
อืมเรือ มันต้องเรือสิ
เอ้ยโตเกียวมึงจะไปไหนอะเรือห่าอะไรมึงอะ
กำลังไปหา ซิกมากำลังไปหา อืมว่ายไปท่าโลมานี่เร็วจัด
<laughs> กูกวาดบ้านเรานะ
<laughs> รอที่สะพานโกลเด้นเกตใช่ปะ
อืม เฮ้ยสภาคนเล่นเกมมันจะอยู่โตเกียวได้ไงเว
ร้อน โอ้ย
<laughs>
ปูมันทำร้ายผมแล้ว กำลังไปหา บุ๋ม บุ๋ม โอ้ my god วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอเสือตัวหนึ่ง เชื่อถามว่าฉันจะไปไหน ฉันจึงบอกว่าไปให้ไกล เอ๊ะก็จี้จังเลยเว้ย ได้โดนอัดตูด
เจอยัง
กำลังไปหา สะพานอยู่ไหนเนี่ย โจทย์ผมมีโจทย์ด้วยนะพี่นินผมมีโจทย์มาฝากด้วย
จด ไหนไหน
อยู่ข้างหลังมันไล่อยู่เนี่ย
มึงมาจากทางไหนนะ
ผมอ้อมเกาะแล้วเนี่ยทำไมไม่มีสะพานเนี่ย อ๋อผมอยู่ฟลอริดาแม่งหลอนเกาะ มาแล้วมาแล้วกำลังว่ายมา มันจะมาหรือเปล่าตามมาเปล่า อืม เฮ้เฮ้เฮ้
น้อยกูรอมึงจนแห้งแล้วว่ะ
กำลังมากำลังมา เออกำลังมา
กูต้องไปตัดอีกนะต่อความมึงจะมาถึง
อืม
มึงแค่เดินทางมามันก็รอไป5 นาทีนะ
<laughs>
<laughs> มึงก็แค่ว่ามาไอ้ตรงนั้นแล้วมึงก็บินมาหน่อยเดียวเองมึงอยู่ไหน
เออรอก่อนรอก่อน
พอหามาช้านี่ใครเนี่ยมึงใช่ไหม
อืมไม่ใช่ไม่ใช่ผมกำลังมา
น่าจะ
โจทย์ผมเองอะ
ไม่ไหว กูไม่ไหวแล้วไอ้สัส
มาแล้วมาแล้วมาแล้วผมเองข้างหลังพี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยมาแล้วไม่ลงมาอีเวนขึ้นมาทำห่าอะไร
อืม อืม
นี่แต่พี่บ่าวญาติมาลุมกูด้วย
ลุมมันลุมมัน <laughs> โจทย์เยอะอะ อืมไปลุมมัน เออมันก็พาพวกมาว่ะ
ว่าพวก
เอ้ยอย่าตี เอาล่ะฮะฮะ
กูไม่รู้
ขวิดมั่งเลยขวิดอือหือ โอ้เหลือนอนแล้วหนี แล้วแม่งไล่อีก
ตายไปดิ
เอาไปจัดการมันเพื่อน ตุ้มมาแล้ว ฉันได้ยินเสียงปะทะของดีโด นั่นไง แอบยิง ตรงช่องมืด
คน
ลุมมัน3 รุม 1ไงก็ไหว
เอ
หนีห้นีแล้วหนีเลย
ย
ลุมมันเพื่อนลุมมัน
ไปแล้วแอะ
เฮ้ยเพื่อนอย่าหักหลังดิเพื่อนลุมเขาดิ ไปไหน
น้อยปิดคลิปไม่ที
หืม พี่ไปก่อนไหน
ไปแล้วปิดคลิปแล้วปิดคลิปหน่อย
สำหรับทุกคนที่ได้รับชม สำหรับทุกคนที่ได้มารับชมคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปยังไงก็ เชิญติดตามกันได้เลย ตอนนี้อยู่กับผมเอง น้อย
กูยกช่องให้มึงเลย
ผู้คุมช่องของ <laughs> น้อยผู้คุมช่องของพี่นิน ขอตัวลาไปก่อนครับ
Subscribe. Subscribe.